สวัสดีครับผมกองทัพพีคครับรับบทเป็นอาศิระจุฑาเทพจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์รัญชน์รวี เอื้อกุลวราวัฒน์นะคะ รับบทเป็นดุจอัปสร ตอนดุจอัปสรค่ะ
โอเค
ค่ะเรื่องของเราเป็นยังไงคะดุจอัปสร
เป็นเอ่อจะเป็นแนว romantic comedy แล้วก็ดราม่าหน่อยครับผมก็จะเป็นความรักของเราทั้งคู่ที่มันอาจจะดูเป็นไปเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าก็มีอุปสรรคอะไรต่างๆที่ทำให้เออเป็นบทพิสูจน์ของความรักของพวกเราทั้งคู่ครับผม
จะเน้นไปตรงไหนเป็นหลักของเราเรื่องราว
จะเน้นเป็นแบบไหน
ส่วนใหญ่ก็จะทางดราม่าเอ่อเรื่องปมของคุณแม่ด้วยค่ะ
คุณแม่ครับผมคุณแม่ของฝั่งเอ่อดุจอัปสร
อืม ก็คือคุณพี่พรีมอันนี้จะเป็นของของพี่ไม่ใช่ลูกพี่เกฟ
ที่
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเราพอพอจะเล่าอะไรได้บ้างแบบพอยต์ของเรื่องเราจุดจุดที่น่าสนใจ
จุดที่น่าสนใจน่าจะเป็นเอ่อจะเป็นการเจอกันของเราตอนแรกแล้วก็ตัดภาพมาอีกทีก็คือเราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งกับการที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนโชคชะตาโชคชะตาทำให้เราได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
อย่าง character ของของเราในเรื่องเป็นยังไง
เป็นคนนิ่งๆครับเป็นคนยิ้มไม่ค่อยเก่งเท่าไรแต่ว่าพอเจอนางเอกก็คือยิ้มไม่หยุด
อืมของเมนล่ะคะ character
character ของดุจอัปสรก็จะเป็นคนที่อ่ารักคุณแม่มากๆ แล้วก็จะมีปมเรื่องคุณแม่ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็เอ่อมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่าคือเขาก็จะแคร์คุณแม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
การทำงานด้วยกันเป็นยังไงคะ
เราเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งเองครับแต่ว่ารู้สึกว่าใช่แล้วแต่ว่าคุยกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามันมันมันคลิกกัน
ใช่สองสามครั้ง
สร้างความคุ้นเคย
เรื่อยๆใช่ครับ
ค่ะของเราจะเริ่มถ่ายทำยังไงบ้าง
ก็ถ้าจริงๆก็น่าจะเร็วๆนี้ครับแน่นอนภายในเอ่อสองสามหนึ่งถึงสองเดือนนี้
อืม
เราก็จะได้เริ่มถ่ายทำกันแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างได้มาเป็นหนึ่งในแบบแก๊งเทปดวงใจเทวพรหม
เป็นไงบ้าง
เด็กนี้
อ๋อ
ในโอกาสครบรอบห้าสิบสองปีต้องถามด้วยโปรเจกต์ใหญ่
ก็ ค่ะ ตอนแรกที่ได้รู้ก็คือกดดันมาก เพราะว่าพออ่านเรื่องแล้วก็มีความแบบเข้มข้น แต่ก็สนุกมากๆ รู้สึกแบบอยากเล่นแล้วก็อยากเริ่มทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของดวงใจเทวพรหมค่ะ
ครับ
ของพีคล่ะคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ท้าทายมากเพราะว่าก็เป็นเอ่อเรื่องที่สองของพีคก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด
อย่างตอนของรุ่นพี่จุฑาเทพเขาก็แบบแบบว่ามีติดลมบนคนชอบอย่างของเรามันจะแบบ น่าสนใจเท่าตอนนั้นยังไง
<chuckles> ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีครับผมเพราะว่าทุกคนก็อยากให้ประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็ถ้ายังไงก็ตามเราก็ทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ครับผมเราก็คุยกับทางพี่จ๋า
ค่ะ
อืม
แล้วก็เราได้เจอพี่จ๋าเราก็คุยกันว่าเออ เดี๋ยวเราจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะก็ช่วยไกด์พวกเราทั้งคู่ด้วยครับผม
ตอนนี้เริ่มมีเวิร์กช็อปเริ่มแบบอะไรเลยยัง
เร็วๆนี้เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ยังแต่น่าจะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ ครับ
อืมอ่ะฝากหน่อยละกันสำหรับเรื่องนี้
อืม
ได้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับเอ่อดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรครับ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารักโรแมนติก แล้วก็มีความดราม่า คือเรียกได้ว่าครบรสเลย ก็อยากให้ทุกคนติดตามความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
ค่อยๆพัฒนา แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ตัวละครพวกเราสองคน
ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาศิระจุฑาเทพแล้วก็ดุจอัปสรด้วยครับผม
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบครับ